สวัสดีครับเพื่อนๆ มาร์ยอง Daily Vlog มาพร้อมสาระดีๆเสมอวันนี้มาด้วยหัวข้อ Rainbow Easy Closet ตู้ใส่เสื้อผ้าราคาแสนถูก เป็นตู้พลาสติก พี วี ซี พร้อมชั้นวาง ผ้าคลุมทำจาก พี วี ซี เนื้อดีไม่ฉีกขาดง่าย โครงสร้างทำจากโลหะคุณภาพสูงแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้เยอะ แยกได้ทุกส่วนประกอบใช้งานเก็บก็แสนง่าย เคลื่อนย้ายพับเก็บสะดวก ชั้นวางทำจากไม้แข็งแรงทนทาน เพราะใช้น็อตยึดชิ้นส่วน มีผ้าหนามีหลากหลายลวดลายประกอบง่ายไม่ยุ่งยาก แข็งแรงทนทานทำความสะอาดง่าย เก็บข้าวของเสื้อผ้าในห้องให้ดูดี ไม่รกรุงรังเป็นระเบียบสวยงาม กันฝุ่นได้ กันแมลงสาบได้ หรือเอาไว้ใช้เก็บของทั่วไป ไม่เปลืองพื้นที่ วางย้ายตำแหน่งได้ง่าย ตามที่คุณพอใจหรือต้องการ ตู้เสื้อผ้า Rainbow Easy Closet ตู้ใส่ผ้าราคาแสนถูก ตู้ พี วี ซี พลาสติกพร้อมชั้นวาง มีจำหน่ายแล้วที่มาร์ยองทุกสาขา สนใจสินค้าเข้าไปติดต่อที่ร้านมาร์ยอง ในสาขาใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับ มีบริการหลังการขายแบบคุ้มค่า สินค้าทุกชิ้นมีอะไหล่สำรอง พร้อมช่างบริการ มีบริการตอบข้อซักถามเพียงลูกค้ากดลิงก์ที่ให้ไว้เพื่อแอด ไลน์ Official เป็นเพื่อนกับเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยประสานงานตลอดเวลา มาร์ยองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน สนใจข้อมูลสาระดีๆ ช่วยบอกต่อกดไลค์กดแชร์ ช่องมาร์ยอง Channel ให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการมาร์ยอง Daily Vlog สวัสดีครับ